เพื่อนๆ ISSC M22 สีดำตัวนี้รีวิวไปแล้ว แต่ตัวนี้เป็นเพิ่งของเพิ่งเข้าครับ ปี 2022 ครับ มี marking ขึ้นมาแล้วนะครับผม Sioneer กับ ISSC M22 เพิ่มมาตรงนี้ ทดสอบให้รับชม นิดๆหน่อยๆเพื่อนๆ เพราะว่ารีวิวไปแล้วนะครับผม feel แบบว่าคล้ายๆก๊อกแต่มีนก นี่คือ ISSC M22 ครับ จากออสเตรเลีย แบงค์เนี่ยมาจากตุรกีครับ ทดสอบให้รับชมครับเพื่อนๆ เสียงดังมาก อีกตัวหนึ่งปืนยอดฮิตครับ นี่คือราคาเริ่มต้นของแบงก์กันครับ ราคาจะถูกลงนะครับ กว่าแบงก์กันรุ่นอื่นๆเยอะ รีเท 84 FS ปืน subcompact ครับ ปืนพกซ่อนนั่นเองครับเพื่อนๆ นี่นะ ก็ผมพกไว้ในกระเป๋าเวสแบบนี้เลยครับผมเอาไว้หยิบแบบกรณีฉุกเฉินประมาณนั้นรีเท 84 FS ครับ ทดสอบให้รับชม 2 นัดได้เพื่อนๆ ฟัง ขัดลำกล้องครับ ขัดลำกล้องไปแล้วนี่ครับผมกระสุนขัดลำกล้อง ดันกลับไปปุ๊บ ยิงได้ครับ เสียงสนั่นหวั่นไหวครับเพื่อนๆ 84 FS ครับเพื่อนๆ นี่ของงานรีเทโอเค ชอบตัวไหนก็ทักมาครับเพื่อนๆ มือหนึ่งครับเบื้องหลังเพื่อนๆ มาถ่ายรีวิว ฝนก็กำลังจะตก เดี๋ยวรีบถ่ายครับ ขอบคุณครับ เอาเพื่อนๆ อันนี้มันไม่ใช่โต๊ะนะ มันเป็นหน้ารถนะดูนี่ <laughs> ก็ผมอยู่หลังบ้านครับ ตอนนี้ก็น้ำท่วมเพื่อนๆ ท่วมหมดเลย นี่ให้กล้องแพนมาตรงนี้ เพื่อนๆจะเห็นครับว่าทุ่งนาน้ำมันแบบว่าท่วมหมดเลย ตรงฝั่งนู้นก็คือท่วม ค่อยๆท่วมมานะครับผม ก็ขับไปตรงถนนใหญ่เนี่ย จะเห็นว่าเขาเริ่มตั้งเริ่มย้ายของมาอยู่บนถนนกันแล้ว แล้วก็ติดตั้งเครื่องสูบน้ำขนาดใหญ่นะครับผมก็น้ำท่วมของมันก็เลยส่งไปช้านิดนึงนะครับผมก็วันนี้ผมพามาดูสินค้ามือสองมันจะมีมือสองสองตัว แล้วก็มีมือหนึ่งสองตัว ก็ผมก็จะพยายามหาของที่มันแปลกๆมารีวิวให้เพื่อนๆรับชม แต่ตัวความพิเศษของเดี๋ยวเราค่อยๆไล่ไปเดี๋ยวเราไล่ที่ของมือสองก่อน ก่อนที่จะเป็นแบงก์กันเนี่ย มันจะยิงได้มันต้องมีกระสุนก่อนเพื่อนๆผมมาแนะนำกระสุนให้เพื่อนๆรับชม นี่คือกระสุนทั้งหมดของแบงก์กันที่มีจำหน่ายอยู่ในประเทศไทยตอนนี้ครับ มันจะมีอีกแบรนด์หนึ่งก็คือของแบรนด์ลาแกนตัวนั้นเนี่ยจะมีดินขับที่ค่อนข้างแรงนะครับผมมันจะอยู่ที่500 บาร์แต่มันหายากครับผมยังหาไม่ได้เลยนะครับผมของลาแกนนะตัวนั้นเสียงมันจะดังสนั่นหวั่นไหวเลยนะครับผมผมพามารู้จักกับ V Sport ก่อนตัวนี้คือเป็นกระสุนที่มันเขียนข้างๆว่า New Bar Max New Max Bar นะครับผมแปลว่าตัวนี้เนี่ย มันไม่ได้บอกเลข แต่ที่ผมทดสอบแล้วเนี่ย ตัวนี้มีแรงดันบาร์อยู่ที่ 450 บาร์นะครับผมก็คือ มีดินขับอยู่ที่ 450 นะครับผมแรงอัดนั่นเองนะครับผม อันที่ 2 กล่องดำ OZ นะครับผมโอกุซานสีดำตัวนี้ก็ ถ้าหาลาแกนไม่ได้โอกุซานคือเป็น ทางเลือกอันดับที่ 2 นะครับผมเป็นเบอร์ 2ลูกกระสุนของเขาเนี่ยมีมาตรฐานมากนะครับผมยิงแล้วมันไม่ค่อยขัดเสียงที่ให้มาเนี่ย มันดุดัน แรงมากสำหรับโอกุซานครับผม โอกุซาน อันที่ 2 นะครับผม ไคเซอร์ กับ VS V Sport หรือขออนุญาตเรียกว่า VS กับ Kaiser VS เนี่ย New Bar กับ Kaiser เนี่ยมันจะมีแรงดันเท่ากันครับเพื่อนๆก็คือ 450 บาร์ 2 ตัวเนี้ยเท่ากันเลยนะครับผมมีแรงดันบาร์เท่ากันเลย 3 แบรนด์นี้ที่ร้านผมขายนะครับก็จะมี VS โอกุซานไคเซอร์ 3 ตัวนี้ ที่ร้านเรามีจำหน่ายนะครับผมก็คือเป็นของที่ ผมเอามาขาย หรือประสบการณ์โดยตรงของผมเนี่ย 3 แบรนด์เนี้ย VS Kaiser แล้วก็ OZ จบที่สุดแล้ว นะครับผมพูดตรงๆ แล้วผมจะพามาดูเกรด กะโหลกกะลาอ่ะกล้องเข้ามาดูเกรดกะโหลกกะลาครับ ยาสแดงกับบูกาตินะครับผม บูกาติเนี่ยกับยาสแดงเนี่ยเพื่อนๆคือกระสุนเกรด ขยะพูดกันตรงๆว่าเป็นเกรดขยะ ที่เห็นมีขายอยู่ในไทยเนี่ย เพราะว่า มันถูกต้นทุนมันถูก2กล่องเนี้ย เขาก็เลยรับมาขายกันรับถูกขายแพงมันได้กำไรกว่าตัวพวกนี้ไอตัว3กล่องเนี้ย รับมาแพง ก็ต้องขายถูกเพื่อนๆเพราะว่าผมไม่อยากจะขายกระสุน กล่องละพันผมไม่อยากขายจริงกระสุนกล่องละพันเพราะมันเกินไปครับเพื่อนๆ ปืนแม่งก็ โดนภาษีมาก็แพงแล้วยังจะมาโดนกระสุนแพงอีก เพราะฉะนั้น3แบรนด์เนี้ยที่ผมขายเนี่ยก็คือมันจบแล้ว ส่วนบูกติกับยาร์ดแดงเนี่ยที่อย่างที่บอกว่าที่เอารับมาขายกันเนี่ยเพราะว่ามันถูกต้นทุนมันถูก พอต้นทุนถูกเนี่ย มันก็ได้กำไรเยอะเพื่อนๆนี่คือเกรดกะโหลกกะลากิ้งก้องมาม่าปลากระป๋องที่สุดผมจะไม่แตะไอ้พวกกระสุนพวกนี้เลยนะครับผมเพราะว่ามันเกรดกะโหลกกะลา เป็นสนิมง่าย นะครับผมขัดลำกล้องชิบหาย แล้วก็ แรงดันบาร์หรือดินขับในกระสุนเนี่ยมันมีไม่เท่ากันเลยเพื่อนๆโอ้โหแบบ พูดง่ายๆว่าถ้าเพื่อนๆจะซื้อกระสุนสักกล่องหนึ่งแผนไปที่3แบรนด์นู้นให้คิดถึง3แบรนด์นู้นนะครับ อย่ามาเล่นกระสุนพวกนี้เพราะถ้าคุณจ่ายเงินไปแล้ว คุณจะเสียอรรถรสมากนะครับผมโอเคกระสุนจบไปนะครับผม มาดูที่ปืนกัน นะครับผมกระสุนเราเคลียร์กันแล้วนะเพื่อนๆหลายคนชอบถามว่าพี่มีกระสุนแบบไหนบ้างแบงกันใส่กระสุนแค่ขนาดเดียว9 มม PAK เท่านั้นครับ ตัวนี้ รีเทบาเลต้า M92 marking ครบๆตรงจุดเลยนะครับผมนี่เลเซอร์มาด้วย เห็นเปล่านี่มี3ห่วง3เสาอะไรของบาเลต้านั่นแหละนะครับผมมี2แม็กงานรีเท โคซีรีส์80ครับเพื่อนๆเดี๋ยวรีวิวให้รับชม ของดี ISC M22 ปี 2022 ตัวนี้สินค้าเพิ่งเข้ามา จะเห็นครับว่ามีการเพิ่ม marking ขึ้นมาตรงนี้นะเพื่อนนะก็ เพิ่มมาแล้ว marking นะครับผมแล้วก็ รีเท นะครับผม 84FS ตัวนี้ก็คือถูกที่สุดแล้วเป็นแบงก์กันที่เรียกได้ว่าเป็นเริ่มต้นสำหรับคนงบน้อยนะครับผมคนงบน้อยเนี่ย ก็จะเล่นตัวนี้กันนะครับผมสายแปลงเนี่ยไม่รู้มันจะไปแปลงทำไมโอ้ แปลงให้วงการแบงก์กันเราเนี่ยเสื่อมโอเคเพื่อนๆเดี๋ยวรีวิวให้รับชมทุกตัวครับขอบคุณมากครับผม